ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมีไก่หนุ่ม บ้านยุทธยานะครับ เมื่อก่อนเราขายอยู่ตัวละหมื่นนะครับ เดี๋ยวนี้ตัวละ5,000นะครับ เป็นไก่ที่ใหม่ว่ายน้ำทำตัวไว้นะครับ มีเหลี่ยมมีแข้งนะครับ ท่านเอาไปเลี้ยงต่อนะครับ การเลี้ยงไก่หนุ่มนะครับ การเลี้ยงไก่หนุ่มปั้นไก่หนุ่มทำยังไงนะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับเผื่อ มีวิธีเนี้ยที่จะทำให้ ไก่เลี้ยงดีขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ไก่หนุ่มเนี่ย พอเราเตะ5 นาทีดูดี แล้วก็มาทำเนื้อทำตัวทำยังไงนะครับ ก็เราออกกำลังกาย6 วันนะครับ โดดถังเช้า40เย็น40เดินลู่ กิน ยาบำรุงปกตินะครับ ออกกำลังกาย6 วัน แล้วก็เตะนวม การเตะนวมเตะยังไง เตะนวมก็คือพันปากคู่ต่อสู้ นะครับ ใส่นวมเราก็ใส่นวมแต่เราเปิดปากให้มันฟรีคิกเล่นนะครับ6 วันหรือ7 วันนะ1 ยกทำให้ได้4 ครั้งนะครับทำให้ได้4 ครั้ง แล้วก็พอเราเตะนวมครบ4 ครั้งแล้ว เดือนหน้าเราค่อยเปิดปากปั้มนะครับ เราการที่เราจะปั้นไก่ใหม่เนี่ย เราต้องใจเย็น เพราะว่าพม่าเลยเนี่ยพื้นฐานเลยเขาจะเป็นไก่ไม่แข็งแรง เขาต้องได้รับความแข็งแรงจากเราก็คือคนเลี้ยงคนปั้นและต้องใจเย็นนะครับ ถ้าเล่นพม่าใจร้อนจะเสียของนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยการปั้นไก่หรืออะไรบางขั้นไม่เป็นยังไม่ เอาให้ได้อย่างใจแบบขึ้นฝูงขึ้นฝูงแล้วก็คือหวด เอาไปหวดกับไก่แข็งหรือว่าไก่ที่มันแข็งแรงแล้วเนี่ยมันจะคนละอย่างนะครับ ก็ ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆปั้นนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆน่ะมีไก่ดีๆนะครับ แต่ ไก่ดีก็ต้องคู่กับคนเลี้ยงที่ดีนะครับ ก็ฝากเรื่องตรงนี้ด้วยนะการปั้นไก่นะครับ อย่าลืมเตะนวมนะครับ เตะนวมให้แข็งแรงก่อนออกกำลังแล้ว แข็งแรงแล้ว แล้วก็เตะนวม แล้วก็ออกกำลังกายแล้วเตะนวมอย่างเงี้ยให้ได้4 ครั้ง แล้วก็ เราใช้วิธีนี้ดูนะครับ ผมปั้นไก่ แบบนี้แล้ว อะไรเขาเรียกนะถึงฝั่งฝันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ